Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมกับคุณแป๊ะนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับเอ่อเมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ วันนี้เรามาเอ่อ training แล้วก็มาเปิดตัวตัวแทนจำหน่ายประจำประเทศลาวนะครับ ที่เวียงจันทน์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เรามาถึงเมื่อคืน ก็ วันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ คุณแป๊ะ
ก็จะสอน train พวกการรื้อการซ่อมของเครื่องนะครับผมให้กับตัวแทน
ครับผม
แล้วก็ดูแลลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากเราไปก็ตามดูลูกค้าครับผม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นที่ลาวเวลามีปัญหาเรื่อง ดี เอฟ ที Eco ยู วี เครื่องสร้างอาชีพนะครับ ก็ต่อไปนี้ของทาง Modify ink ก็จะมีทีมงานสวิตที่นี่นะครับ เราก็จะสอนทั้งการซ่อมบำรุงและการประกอบเครื่องใหม่นะครับ รวมทั้ง spare part ต่างๆ ที่ใช้กับเครื่องสร้างอาชีพที่นี่ก็จะมีครบ
ใช่
นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าทางทีมงานที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้าที่ติดต่อใน Facebook แล้วก็สั่งซื้อแล้วคุยไปคุยมาก็สนใจเป็นตัวแทนของเราที่ประเทศลาวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ สวัสดีครับ ประเทศลาวณตอนนี้นะครับ อาหารเช้านะครับของที่ลาว ที่ผมกับคุณแป๊ะก็จะเดินทางไปหาลูกค้านะครับ เราต้องมาหาตุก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 ประเทศลาวคันเบอเริ่มเลยครับ พี่เดี๋ยวผมไปหาลูกค้า ผมให้ location ไปพี่ไปถูกไหม
ไม่ใช่
เอ่อ อยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้แป๊ะนะ แป๊ะเปิดได้ไหม
It off and I'm sick and I
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมเปิดไฟ
You remember that night we met? Thought you looked so fine. Guess
คิดคิดไปยังไง
agree to disagree for this one last time.
อ่ะ
Really weird that day when we did not exchange our hellos.
สี่นาที
คนโลตัสเดี๋ยวนี้เหรอ
ไม่ไม่ อันนี้เราจะไป
I'm sorry, I'm so shallow.
เออ ครับ
เดินไปบนไหนเลยครับ
ไม่ไกลไม่ไกลก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลเนี่ย
เอาสี่กิโลสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโล
ไปทางไหนเจ้าหัว
รู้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 
รู้เจ้าหัวไปทางไหนเจ้าบอกทางคนไป
อ่า อ่าได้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 
ไปทางไหน
ได้ครับได้ครับ
เขาเขาเขาถามว่าเราจะเราจะออกไปทางไหน
นี่ไง
วิทย์ไปทางลักหกคุณบอก
ทางขวาขวาแม่นแม่นแม่น
เดินกีฬาหุ่นบอก
รู้รู้รู้
ไปลักสิบเอ็ดเจ้า
ใช่ครับ
แล้วไปกลับมาเหรอไปกลับมาไปส่งซื้อ
บอบอบอไปไปส่งอย่างเดียว
เจ้าหู้ทางลักสิบเอ็ดคุณบอกทางลักเดินกีฬาเนาะ
อ่ารู้ครับ
เออไปส่งจะคนสองคน
สองคน
เออสองคนแล้วโอ้สามแสนกี่แล้ว
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับสามแสนกีบ
เงินไทยซื้อไปมง หกร้อยบาท
ร้อยบาท
หกร้อยตักคนละสามร้อย
โอ้แพงเหมือนกันเนาะ แค่สิบเอ็ดโลนะ
โอ้สิบแปดกิโลไก่เติบเลย
ลองถามพี่นี่ไหมพี่บี
<laughs>
เจ้าให้เท่าไหร่เอา ลุกให้
อันนี้ก็ผมต่อราคากับทางพี่เขาอยู่นะครับ สิบเอ็ดกิโลถ้า หกร้อยผมว่าราคาสูงเหมือนกัน
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังคลองสิบสี่แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่คลองสิบสี่
เดี๋ยวต้องไปหารถใหม่นะครับเพราะว่าต้องดูราคานิดนึง
เอาพักไง
ก็ ต่อราคาลุงได้นะครับจากราคา
ได้ตรงไปอีกครับ
หกร้อยบาทตอนนี้ก็ จะลดให้เหลือสี่ร้อยบาทเงินไทยนะครับ
เป็นพักเป็นพักไง เจ้าของทางไง
เนี่ยใช่เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย เออเลี้ยวขวาเนี่ย
ผมลอง ลองเปลี่ยนไปดู มุมด้านหลังบ้างนะครับ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงโน้น ค่อยออกไปนี่ตรงไปก่อน
สลับหน้ากล้อง ที่ประเทศลาวนี้เราต้องขับรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ จะคนละฝั่งกับประเทศไทย ผมเคยเอา รถจากประเทศไทยข้ามมาออกบูธที่ประเทศลาวเหมือนกัน ก็ทำพาสปอร์ตรถนะครับทำวีซ่ารถพาสปอร์ตรถแล้วก็ขับข้ามมาได้ ครั้งแรกก็จะสลับแป๊บนึงก็งงหน่อยนึงฮะขับไปประมาณ สองสามชั่วโมงก็จะคล่องขึ้นนะครับ
แล้วเราตามตามมันโน้นไป
ผมมาบ่อยครับที่ประเทศลาวก็ตั้งแต่เริ่มออกบูธกับ ทางเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เมื่อประมาณปี หกสิบ นะครับ ก็มาออกบูธที่เวียงจันทน์ไป สองครั้งนะครับ ตอนนั้นยังไม่เจริญเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เจริญมากพอสมควรนะครับ ดูเศรษฐกิจคึกคักขึ้นนะครับ แต่ คนเราเองก็มีค่านิยมในการ ซื้อของเหมือนกันนะครับ ก็นิยมใช้ของที่ประเทศไทยส่วนหนึ่ง ส่วนงานการเมนต์ที่นี่จะนิยม Sublimation นะครับ เท่าที่เช็คมามากกว่าตัว ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ Sublimation มานานแล้วนะครับในประเทศลาว ส่วนตัว ดี เอฟ ที ส่วนใหญ่จะยังใช้ตัว
กาวประธาน
L
นายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ย
ใช้ได้เหรอ
นายกลาวอยู่เนี่ย
อ๋อนายกลาวทางที่สามล้อบอกว่านี่คือ
อ๋อ
นายกลาว อันนี้บ้านนายกเหรอพี่ อ๋อ
แล้วล่ะนายกรัฐมนตรีแต่ไทยมันก็ง่ายนะประธานประเทศไงตอนเด็ก
อ๋อ เป็นสถานที่ราชการ ผมใช้ตัว ดี เจ ไอ นะครับวันนี้ก็ ลดการสั่นนะครับ เสียงก็จะดีกว่าตัวใช้มือถือนะครับ ลองหัดเล่นดู ต่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็ที่นี่ยังใช้ ตัว ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ เป็นตัว แอล หนึ่งพันแปดร้อย มากกว่าตัว สองหัวพิมพ์ทั้ง ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็ ไอ สามพันสอง นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมมากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ คนเรามีวัฒนธรรมในการนุ่งผ้าที่เป็น ผ้าลายผ้าสิ้นเขาเรียกผ้าสิ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ที่ เป็นคล้ายๆผ้าถุงของผู้หญิงนะครับ มีค่านิยมในการใช้ผ้าเป็นผ้าลายผ้าผืนอยู่ ดูรถยนต์แล้วก็เป็นรถยนต์เหมือนที่บ้านเรานะครับ ที่ประเทศไทย มีโตโยต้า อีซูซุ
อ่ะ
ฮุนได
ตรงไปฝั่งนี้เหรอตรงไปตรงนู้น ตรงไปเออตรงไป
ไป
ใช่ใช่
ทั้งไง
นี่เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ อ๋อ อันนี้ประตูเวียงใช่ไหม
ชื่อเลยบอก
อะไรนะ อันนี้เป็นแลนด์มาร์คกลางคืนสวยนะครับ เปิดไฟสีเหลือง
ไม่รู้ว่าพี่เขาจะนี่เปล่าเนี่ยมันจะ เนี่ยพี่ พี่ พอเราตรงไปนี่อ่ะ อ่าใช่ใช่เนี่ยเราเลี้ยวอ่าตรงไปนู่นตรงไปก่อนแล้วก็
ได้เยอะ
ถ้าเราอยู่นี่ พี่ตรงไปก่อน เลยตัวศาลานี่ไปใช่อ่าใช่แล้วเลี้ยวไป
สบายแล้วครับ
แล้วเลี้ยวไปสัญญาณไฟ
ไอเราก็ไม่รู้ทาง คนขับก็ไม่รู้ทาง
สบาย
สบายสบายแล้วครับทีนี้
สบายครับ
ก็สี่ร้อยบาทจะคุ้มแล้วครับตอนนี้ก็หลงไปหลงมา
อ่าใช่ใช่
อันนี้ช่วงเช้านะครับ ประมาณแปดโมงครึ่ง ก็อากาศดีๆนะครับที่นี่ไม่แน่ใจว่ากลางวันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ที่บ้านเราที่ผมมานี่ก็ร้อนเลยครับ ช่วงอากาศร้อนเดือน ต้นเดือนพฤษภา
ตรงก่อน ตรงก่อน อ่าตรงไป
ดู
อ่าไฟแดงแล้วเลี้ยวขวา
คึกคักขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนที่ผมมา
อ่าใช่เลี้ยวขวา ฮะ
ทั้ง สถานที่นะครับ แล้วก็รถ
มี โทรไปแล้ว อ๋อว่าอยู่ตรงไหนจะได้รู้เลย
เออเดี๋ยวผมต้องคุยกับทาง
อ๋อ จะถึงแล้ว
รถก่อนนะครับ
จะถึงแล้วพี่ อ่าใช่ตรงนู้นแล้วเลี้ยวขวา
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ ขับมาได้สักพักหนึ่ง ระยะทางไม่ไกลนะครับ แต่ว่ารถเยอะพอสมควร แล้วก็ ไม่ค่อยมีไฟแดง ก็ไฟแดงน้อย แต่ว่า ดูเลนไม่มีไม่มีการแบ่งเลนซ้ายขวา ไม่มี ป้ายหลักๆเหมือนที่บ้านเรา
Wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. I'm still looking for you, but to the deathly hallow.
อีกห้าร้อยเมตรจะถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยเด้อ
แม่นแม่นเลี้ยวซ้ายเข้าไปใน
เอาแม่งเลยบอก
ใช่ครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยซอยนี้แหละใช่ใช่
โอ้โห
ตรงไปอีกตรงไปอีก
ตรงไป ตรงไปพี่ จะถึงแล้วมั้ง
ตรงตรงไปครับตรงไป
ใช่ต้องตรงไป ซ้ายมือข้างหน้านู่นป่ะ ใช่ป่ะเหมือนมีป้ายเสื้อร้านเสื้อ
ครับ อ่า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 
ร้านซ้ายมือข้างหน้านู่นนะพี่นู่นร้านเสื้อ ใช่ใช่ ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ เป็นลูกค้าเรานะครับถึงแล้วครับ
เอานี่ออก
คุณแป๊กก็ได้
ใช่ครับเอาออกได้เลยมันจะมีแค่เป็นตัวล็อกเฉยๆล็อกออกนี่ปุ๊บเสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้ออกตัวนี้จะมีน็อตอยู่ด้านข้าง
มาสอนตัวแทนที่ลาวนะครับ
นะครับจะมีน็อตอยู่แต่ได้เป็นไร จะมีน็อตอยู่สองตัวตรงนี้ อ่ามีน็อตอยู่สองตัว
ใส่น้ำทิ้งอ่ะฉีกใส่น้ำทิ้งที่มันถอดกันนะ
อ่า นี่นะเสร็จแล้วตัวนี้วิธีเอาออกง่ายๆคืองัดแค่ตรงบนด้านบนอันเดียว
ใช้ตัว วีเจ็ด
อันนี้
นะครับ พิมพ์
แค่ตรงนี้ ง้างขึ้นหน่อยแล้วยกขึ้น
รับงานที่นี่อยู่
ไม่ต้องง้างตัวอื่นเพราะหักมันก็คือหัก
แล้วก็ตัดสินใจเป็นตัวแทนของเรา
ใช้ตัวนี้ช่วยดึง
ใช่ยกขึ้นอ่ายกขึ้นเฉยๆตัวนี้จะลงนี้ มันจะลงตัวนี้มันจะเข้าล็อกมันวิธีการก็คือเราแค่ง้างตรงนี้หน่อยข้างบน แล้วก็ขึ้น ตัวนี้ฝาข้างก็จะออกมาได้ ครับอันนี้จะเป็นวิธีการเอาฝาข้างออก นี่มันเสีย โอเค อ่านั่นแหละได้นี่อันนี้ ที่เราออกมานะพี่สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้โดย ถอดสาย ตัวนี้ออก สายเวลาถอดให้สังเกตดู ใช่ใช่มันเสีย ฝั่งซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยก็คือต้องตรงนี้ขวาก็คือต้องช่องนี้ มันจะมีสองช่องเห็นไหมต้องใส่ให้ตรง อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา เออ ฝั่งซ้ายมันจะมาวิ่งเข้านี้ ฝั่งขวานี่จะวิ่งเข้าตัวนี้ ฝั่งขวาคือวิ่งเข้าตัวสี่เหลี่ยมนี้ นะฝั่งซ้ายวิ่งเข้าตัวสี่เหลี่ยมข้างล่าง พี่พี่ดูเพราะจะได้บางทีสายมันพันแล้วเราไม่รู้มันอยู่ไหน นะ แล้วเวลาใส่ นะครับเหมือนเดิม เอาตัวนี้ใส่ฝั่งซ้าย ตัวปั๊มอยู่ข้างล่างใส่ฝั่งซ้าย ครับตัวนี้ปั๊มข้างบน ใส่ฝั่งขวา นะครับเสร็จแล้วก็ วางบนตัวสปริงได้เลย ระวัง
ก็คุณป้าให้ ทีมช่างของ แฟรนไชส์ ลองถอดประกอบเครื่องนะครับ มีเครื่องมาซ่อมพอดี ตัวนี้เป็นเครื่องของทางบริษัทนะครับ ใช้มา น่าจะปีสามปีนะตั้งแต่รุ่น วี สอง
ยัง